สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับ มีลูกค้านะครับนำเครื่องยันม่า160นะครับ ตัวนี้ เครื่องใหม่เลยมั้งพี่แกะกล่องเลยนะ รุ่นพี่ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
50,000เกือบ60,000ชุดแรกมาแรกๆลงแรก
เหรอ ตอนนี้ 60,000 กว่าแล้ว
ลงชุดแรกเลยอะ
ครับ ก็ใช้ปั่นไดแล้วพี่เนาะอาการเป็นไงพี่
อะไรครับน้ำมันเครื่องขึ้นมาน้ำกับเสียงลูกปืนดัง
เสียง อ๋อปืนดังอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองติดดูนะครับ แต่บางทีเศษเดิมมันที่เราขึ้นครั้งแรกบางทียังไม่หมดมันก็มีเหมือนกันนะ <coughs> พวกเนี้ยแต่ถ้ามันขึ้นตลอดจะกินน้ำเลยพวกเนี้ย
นี่ไม่นาน
ไม่กินใช่ไหม
มันเดือดแค่ครั้งแรกครั้งเดียวพอเปิดแค่ครั้งแรกพอครั้งต่อไปก็ไม่หยุด
บอกปกติเลยโอเค
มันร้อนแค่ครั้งแรกอย่างเดียว
เดี๋ยวดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดดูนะครับ ดูที่ว่าอะไรมันดังบ้างนะครับ
มันนั่นลูดได้เลยไม่ต้องล็อก
อ๋อไปลองนะอ๋อ
ตั้งไว้แข่งว่าปั่นได
ครับ น่าจะเอาเรื่องมาพี่
ดังโป๊กโป๊ก ดังเนี่ยมันจะมาพักบางทีก็ดังโป๊กโป๊กเลยบางทีก็เงียบไปนาน
โอเคนะครับ ก็สรุปได้เลยนะครับน่าจะเป็นลูกปืนแน่นอนนะครับหรือน่าจะเป็นแบบเป็นขี้กากอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวรื้อเลยนะครับ จะขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็รื้อออกมาแล้วนะครับสำหรับเครื่อง160นะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงจากหน่วยรถบริการของเรา เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้เป็นเสียงจากรถจำหน่ายบันไดเหล็กบันไดอลูมิเนียมบันไดไม้ไผ่
ลูกปืนมันตายเลย
ใช้สำหรับนอนสบายสบาย
จะใช้เหรอ อ่ะรู้แล้วครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับโอ้ย ดูนะครับ ไม่หมุนนะครับ เรียบร้อยเลย หลวมด้วยนะครับ ปืนตายนะครับ หมุนทั้งเบ้าเลยนะครับเนี่ย ก็โอเคนะครับก็ดูแล้วน่าจะต้องไปพอกนะครับ หรือไม่ก็ลองดูลูกปืนใหม่ก่อนนะครับถ้าลูกปืนใหม่มันตึงก็ไม่ต้องนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม นะครับก็สรุปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยดีกว่านะครับลูกปืนนะครับ เพราะว่าลูกปืนข้อมันยังไปแล้วนะครับลูกปืนตับปืนคงได้อีกไม่นานนะครับ ก็เป็นทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 ตับนะครับโอเคนะครับ นะครับนี่จะเป็นอะไหล่ชุดนะครับของแท้นะครับ160นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะปาดแหวน นะครับช่วยหน่อยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันชอบกินน้ำมันเครื่องนะครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตปาดแหวนแป๊บนึงนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ
ไหนตรงนู้น
มือเลยน้องมือสวกกันไปเลย นะ
นะ
เอา นั่นแหละ ง่ายไหม ของก็ทำมาทำง่ายๆน้องเอ้ย
แต่จะดูง่ายเกินไป
โอเคนะครับก็เดี๋ยว จะเริ่มประกอบไปเรื่อยๆนะครับแต่ลูกปืนนะเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับนี่นะครับ ไปขี้กากด้วยนะครับลูกปืนในตัวใหญ่นะครับนี่อันนี้ของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มประกอบได้เลยนะครับผมลูกปืนใหม่นะครับ โอเคนะครับขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งครับผม นะครับตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับภายในนะครับผม นี่แล้วก็เหลือ แค่ปิดฝาข้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้จังต่อลองติดดิ แค่อะไรวางนี่ก็เดินไม่ได้แล้วเนี่ยเต็มหมดเนี่ย
ดูเลย
หมุนเบาแล้วก็รุนเนี่ย พอ เดี๋ยวผมเองไงน้อง น้ำอะไรมันออกมาเลย โอ้โหเอาลงนะ น้ำมันมันออก อย่าแพร่หน่อย นะครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ดึงสายออกเลย ติดง่ายนะครับ เสียงแน่นดีเฟืองเงียบนะครับลูกปืนเงียบนะครับ โอเคนะครับผมส่งงานได้นะครับ ก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับ อยากได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็มีลูกค้านะครับ ทักมาบอกว่าให้บอกพิกัดร้านหน่อยนะครับก็ จับ GPS มาที่อนามัยเมืองเก่าพิจิตรเลยนะครับ บ้านผมจะอยู่ติดอนามัยนะครับนะครับอนามัย อยู่นี่เองนี่นะครับ มาที่อนามัยเลยนะครับจับ GPS มาเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ